สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่สโมสรโลกเมื่อวานนี้ บาเยิร์นมิวนิกชนะติเกรหนึ่งประตูต่อศูนย์ ประตูจากเบนจามินปาวานาทีห้าสิบเก้านะครับ ก็ทำให้บาเยิร์นนั้นเก็บหกถ้วยได้สำเร็จนะครับ ใน ช่วงที่ผ่านมาหลังจากเป็นทริปเปิลแชมป์นะครับ แล้วก็ได้พวกซูเปอร์คัพนะครับ แล้วก็จบด้วยสโมสรโลก ก็เอ่อตอนแรกประตูของปาวานี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่า วี เอ อาร์ นั้น เอ่อ คือมีประเด็นเรื่องล้ำหน้าของโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ แต่ว่าวาก็เช็คแล้วว่าไม่ไม่ล้ำนะครับ เลยเป็นประตูเดียวนะครับ โยซัวคิมิชก็น่าจะทำประตูได้เหมือนกัน แต่ว่าวาหยุดนะครับ ก็เอ่ออดีตกองหน้าฝรั่งเศสองเดรปิแยร์ชิยักนั้นยิงไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามประตูนั้นก็เพียงพอกับเอ่อรางวัล รองเท้าทองคำของรายการนี้นะครับ ก็ฮันซี่ฟลิกนะครับแพ้ไปแล้วห้าเกมแต่ได้ไปแล้วหกถ้วยกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ คู่ชิงอันดับสามนะครับ เป็นอัลอาลีนั้นเสมอกับพาเมรัสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนที่ทีมจากอียิปต์จะชนะจุดโทษสามประตูต่อสองนะครับ ก็เป็นปีที่ดีสำหรับทวีปอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่อเมริกาใต้นะครับ เอฟ เอ คัพเมื่อวานนี้เชลซีบุกชนะบาร์นสลีย์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ประตูจากแทมมี่อับราฮัมนาทีหกสิบสี่นะครับ เอ่อ คือโทมัสทูเคิลนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมยัง เอ่อไม่สามารถโชว์สิ่งที่เรียกว่าความกล้าหาญออกมาเพียงพอนะครับ ในเกมที่เชลซีชนะไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เอ่อแทมมี่อับราฮัมนั้นโอกาสยิงครั้งเดียวของเขานะครับ เพียงพอที่เข้ากรอบนะครับ ยิงเข้ากรอบครั้งเดียวนะเพียงพอทำให้เชลซีเข้ารอบนะครับ Man of the Match เป็นนักเตะบาร์นสลีย์อเล็กซ์โมแวตนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เพียงพอนะครับในการเข้ารอบของเชลซีของบาร์นสลีย์นะครับ เชลซีก็เลยเข้ารอบต่อไปได้นะครับ สโมสรโลกไปแล้วเอา ข่าวอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ก็จอห์นบาโจนะครับก็ขึ้นไปนำในตำแหน่งดาวซันโวของไทยลีกนะครับ หลังจากเหมาสี่ประตูทำให้สุโขทัยนั้นเฉือนพีทีประจวบสี่ประตูต่อสามนะครับเมื่อวานนี้ ก็ วิลเลียมเอริเก้ยิงให้ประจวบนำก่อนนาที หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็จุดโทษของจอห์นบาโจนาที สิบสี่ แล้วก็นาที สิบหก ก็จอห์นบาโจมาชาร์จเข้าไปทำให้นำดาวซันโวที่ สิบสอง ประตูนะครับ แล้วก็เอ่อ ศิลาสีกำปังนะครับมงเข้าประตูตัวเองให้ประจวบตีเสมอ ก่อนที่ประจวบจะนำบ้างคราวนี้นะครับ ให้วันเฉลิมยิงเข้าไปนะครับ แล้วก็ จุดโทษอีกทีหนึ่งของ สุโขทัยนะครับ คืออดุลเหมือนสมานไปรวบซอเป็นตุนลมในเขตโทษนะครับ แล้วก็ อถูกแล้วนะครับจังหวะนั้นเท่าที่ผมดูก่อนที่ นาทีแปดสิบแปดนะครับจอห์นบาโจก็ล็อกหลบอดุลนะครับยิงเสาแรกเข้าไปให้เออในส่วนของสุโขทัยนั้นชนะไปได้ครับ ในส่วนของนิวคาสเซิลนะครับเสียคาร์ลวิลสันไปสองเดือนนะครับจากอาการบาดเจ็บ นะครับ ก็นักเตะชาวอังกฤษคนนี้ก็คือเจ็บจากเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อสองนะครับแล้วอาการรุนแรงกว่าที่คิดไว้ตอนแรกนะครับก็พักประมาณสองเดือนโดยที่วิลสันนั้นสิบประตูกับห้าแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ส่วนของพรีเมียร์ลีกยี่สิบเอ็ดเกมนะครับ นักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดนั้นโดนปรับเงินไปสองล้านบาทนะครับอามัดดิอาโลนะครับจากสาเหตุที่ปลอมแปลงเอกสารใช้เดินทางเข้าอิตาลีในปีสองพันสิบห้านะครับ ก็คือความผิดนั้นอยู่ในฐานที่ว่าเอกสารเท็จนะครับ แต่ในขณะนั้นนะเขาทำความผิดตอนที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีทำให้ไม่ถูกดำเนินคดีทางอาญานะครับแต่ว่าจะดำเนินคดีทางแพ่งนะครับ ก็ ที่ปลอมเอกสารเพื่อเซ็นสัญญากับทีมในอิตาลีอย่างถูกต้องคือโบกาบาโกนะครับก่อนที่เดียโลจะไปเซ็นกับอตาลันตานะครับส่วน ฮาเมดตราโอเล่พี่ชายนั้นยังอยู่กับซาซูโอโลในขณะนี้นะครับ สโมสรยังไม่ออกมาแถลงในเรื่องนี้นะครับในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เนย์มาร์นั้นบาดเจ็บไปสี่สัปดาห์นะครับในช่วงที่ใกล้กับวันเกิด เอ่อ น้องสาวตัวเองนะครับในวันที่สิบ มีนาคมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็นักเตะวัยยี่สิบเก้าปีนั้นสแกนแล้วจะต้องพักฟื้นสี่สัปดาห์นะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาจากเกมชนะกองในคูปเดอฟองส์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ อันนี้เจ็บจริงเนาะโอเค เอ่อ ในส่วนของฟุตบอลหมดแล้วไปกันที่ผลฟุตบอลกันบ้างนะครับ มีโคปาเดลเร รอบรองนัดแรกนะครับบิลเบาเสมอเลบันเต้ หนึ่งหนึ่ง ไทยลีกคู่หนึ่งชลบุรีแพ้เมืองทองไป หนึ่งสอง ชลบุรีก็เข้าใกล้โซนตกชั้นไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ เอ ครับอีกคู่หนึ่งเป็นวูฟแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์สอง นะครับทีมนักบุญเข้ารอบต่อไปประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฟุตบอลในคืนนี้ก็เล็กน้อยนะครับในช่วงวัน ตรุษจีนนะครับ แชมเปี้ยนชิพมีแบล็กเบิร์นกับเปรสตันคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าบุนเดสลีกาไลป์ซิกกับอัลส์บวกคู่นี้ตีสองครึ่งมองเจ้าบ้านนะครับเซเรียอาโบโลญญากับเบเนเวนโตตีสองสี่สิบห้ามองเจ้าบ้าน ลาลิก้าตีสามนะครับ เอ๊ะเซเรียอาตีสองสี่สิบห้านะครับเผื่อผมพูดผิดนะครับลาลิก้าตีสามเซลตากับเอลเช่มองเซลตาไว้ก่อนนะครับ นี่คือหลักๆของ ฟุตบอลในวันนี้ไปกันที่กีฬาอื่นกันบ้างต้องเปิดด้วยคริกเก็ตก่อนนะครับ เกม สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้เกมที่กาดาฟีสเตเดียมนะครับในลาโฮปากีสถานเจอกับแอฟริกาใต้ปากีสถานลงมาตีก่อนได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าได้โมฮัมหมัดริสวานตีหนึ่งร้อยสี่ นะครับมือโยนดีสุดนั้นเป็นแอนดิลี่เพลุกวาโยสอง wicket เสียสามสิบสามนะครับก็โดนกันไปเยอะนะครับจะว่าไป แอฟริกาใต้ลงมาตีบ้างมาบี้กันใน over สุดท้ายนะครับคือแอฟริกาใต้ต้องการสิบเก้าแต้ม จากหกลูกสุดท้ายคือหนึ่ง over เนาะถึงจะชนะนะครับ ก็ตีมาได้แค่สิบห้าเลยจบที่หนึ่งร้อยหกสิบหกออกหกนะครับ ลีซ่าเฮนดริกส์ห้าสิบสี่ยันมันมาลานห้าสิบเอ้ยสี่สิบสี่นะครับมือโยนดีสุดนั้นเป็นอุสมานคาเดีย สอง wicket เสียยี่สิบเอ็ดนะครับก็ปากีสถานนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับเหลืออีกสองเกมด้วยกันเกมนี้ก็ที่ลาโฮนะครับ ไปกันที่เกมห้าวันกันบ้างนะครับที่ทากาบังกลาเทศ บังกลาเทศรับเวสต์อินดีสนะครับหลังจากที่บังเออเวสต์อินดีสชนะเกมแรกเวสต์อินดีสตีก่อน นะครับวันนี้วันที่สองนะครับเท่าตอนที่อัดเทปอยู่ที่สองร้อยหกสิบหกอหกนะครับ ดีสุดเป็นเอ็นครูมาบอนเนอร์ตีเก้าสิบนะครับแล้วก็เคลกเบรดเวสสี่สิบเจ็ด wicket อันนั้นก็เป็นอาบูยาเดตนะครับสอง wicket เสียหกสิบเจ็ดก็ เวสต์อินดีสก็เล่นเกมขึ้นไปนี่ขนาดส่งชุดสองมายังดีกว่าบังกลาเทศนั้นก็น่าจะบอกมาตรฐานของบังกลาเทศได้ในตอนนี้ครับ ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่พูดง่ายๆเอาข่าวของโอลิมปิกฤดูร้อนกันบ้างโยชิโร่โมรินะครับก็เป็นหัวหน้าของผู้จัดโตเกียวโอลิมปิกก็ ลงจากตำแหน่งแล้วนะครับเนื่องจาก การพูดเนื้อหาที่สร้างความแตกแยกทางเพศนะครับ ก็คือบอกว่าเป็นการใช้คำที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับ ผู้หญิง นะครับโดยที่บอกว่าผู้หญิงนั้นพูดมากเกินไปนะครับแล้วการเจอกับบอร์ดคนอื่นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยใช้เวลาเยอะมากนะครับแต่ว่ามีแรงกดดันมาจาก ก็คือเข้าใจจากสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับก็เลยทำให้วันนี้ต้องไปในที่สุดนะครับ ก็อย่างเช่น โตโยต้าเนี่ยแหละ นะครับ ก็ โมรินะครับก็เคยดำรงตำแหน่งในในรัฐบาล ญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ลงมาอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ เอ่อ อย่างน้อยสี่ร้อยคนนะครับที่ขอยกเลิกการสมัครเป็นอาสาสมัครในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับจากคอมเมนต์ เหล่านี้ ก็เขาเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง แต่ก็ลงจากตำแหน่งไปแล้วนะครับสำหรับโยชิโร่โมรินะครับ ในส่วนของเฟอร์นันโดอลอนโซนะครับก็แชมป์ เอฟ วัน สองครั้ง ก็ประสบอุบัติเหตุนะครับระหว่างขี่จักรยานอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เอ่อ มีการประกาศว่าเขายังมีสติอยู่แล้วก็ยังรู้สึกตัวนะครับประกาศจากทีมอัลไพน์ นะครับ ก็อัลไพน์แจ้งว่าอลอนโซนั้นจะ พบแพทย์อีกทีในวันนี้ ครับแต่ไม่ได้บอกว่าตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหรือไม่ นะครับอลอนโซนั้นชนะฟอร์มูล่าวันไปสามสิบสองสนามนะครับแชมป์โลกปี สองพันห้า สองพันหก นะครับ แล้วก็ได้แชมป์เลอมองด้วย สองครั้งนะครับรวมถึงแชมป์ World Endurance Championship นะครับแต่ว่า ในอินเดียนาโพลิสห้าร้อยนั้นผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับก็ดูต่อไปในปีที่เขาว่างนะครับสำหรับเฟร์นันโด อลอนโซนะครับ ไปกันที่ Australian Open กันบ้าง ในเกมที่เล่นกันไปเมื่อเอาเมื่อวานนี้ก่อนนะครับสเตฟานอส ซิซิปาสชนะทานาซีคอคินาคิสนะครับหกต่อเจ็ดไทเบรกห้าต่อเจ็ด หกต่อสี่ หกต่อหนึ่ง หกต่อเจ็ดไทเบรกห้าต่อเจ็ดและหกต่อสี่เอลินาสวิโตลิน่าชนะโคโค่กอฟหกต่อสี่ หกต่อสามราฟาเอลนาดาลชนะไมเคิลเอมโมหกต่อหนึ่ง หกต่อสี่ หกต่อสอง มาเตโอเบเรตตินีชนะโทมัสมาชักหกต่อสาม หกต่อสอง สี่ต่อหก หกต่อสามอเล็กซ์เดอร์มินอลชนะปาโบลคุเอวาสหกต่อสาม หกต่อสาม เจ็ดต่อห้าเจสสิก้าเจสสิก้าเปกูล่าชนะซาแมนธาสโตเซอร์หกต่อศูนย์ หกต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็คารอนนอรี่นะครับ ก็เกมนี้มาเล่นในมาร์กาเร็ตคอร์อารีนาเนื่องจากมีมีฝนตกนะครับก็เอาชนะโรมันซาฟิลลินนะครับสามต่อหก เจ็ดต่อห้า หกต่อสาม เจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสาม อังเดรรูเบรฟนะครับก็ชนะไปก่อนหน้านี้เอ่ออเนกคอนทเวชชนะเฮเธอร์วัตสันหกต่อเจ็ดไทเบรกห้าต่อเจ็ด หกต่อสี่และหกต่อสอง ฟาบิโอฟอกนินีชนะซัมบาตอเล่คารูโซสี่ต่อหก หกต่อสอง สองต่อหก หกต่อสาม เจ็ดต่อหกไทเบรกสิบสี่ต่อสิบสองนะครับ แล้วก็ดันนิลเมเวเดฟชนะโรเบโตเบนาหกต่อสอง เจ็ดต่อห้า หกต่อหนึ่ง คาเรนคาชานอฟชนะริคาร์ดาสเบรันคิสหกต่อสอง หกต่อสี่ หกต่อสี่เจนนิเฟอร์เบรดี้ชนะเบริสัมเบรงเกนหกต่อหนึ่ง หกต่อสองคายายูวานชนะมายาเชลิฟสามต่อหก เจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสองและหกต่อสามเป็นนักเทนนิส คัดเลือกสองคนมาเจอกันนะครับแล้วได้มาเล่นในคอร์ต ที่มีคอร์ตที่มีเก้าอี้ชมนะครับ คู่ของวันนี้ที่จบไปแล้ว นะครับก็มีอารีนาซาบาเลนกาผ่านแอนลีไปได้หกต่อสาม หกต่อหนึ่งเซรีนาวิลเลียมส์ชนะอนาสตาเซียโปตาโปวาเจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อห้าและหกต่อสอง มาเกตาวอนรูโซวาชนะโซรานาคริสเทียหกต่อสอง หกต่อสี่กาวิเย่บุกูรูซาชนะซารีนาดิยาสหกต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่งกริกอร์ดิมิตรอฟชนะปาโบรคาเรโดบุสตาหกต่อศูนย์ หนึ่งต่อศูนย์ retire นะครับเซียซูเวยชนะซาร่าเอรานีหกต่อสี่ สองต่อหก เจ็ดต่อห้า ประเภทคู่ก็เริ่มอยู่ใน show court บ้างแล้วนะครับเจมี่เมอร์เล่กับบรูโน่โซเลสชนะลาโซเดเล่กับสเตฟานโนทราวาเกลียหกต่อหนึ่งและหกต่อสองนะครับแล้วก็ลีลาแอนนี่เฟอร์นันเดสกับเฮเธอร์วัตสันชนะคู่ wild card โอลิเวียกาเดคคีกับเบลินดาบูคอกเจ็ดต่อห้าและหกต่อสองนะครับ รอบสามแล้วนะครับวันนี้สำหรับ Australian Open นะครับ มีเบสบอลเป็นหลักนะครับข่าวที่เสิร์ฟเข้ามาให้ในวันนี้นะครับเปิดฤดูกาลวันที่หนึ่งเมษายนที่นั่นสองเมษายนที่นี่นะครับโดยที่สองคู่ในนั้นก็นิวยอร์กยังกี้เจอกับโตรอนโตบลูเจย์สนะครับแล้วก็ดีทรอยต์เอ่อดีทรอยต์ไทเกอร์เจอกับคลีฟแลนด์อินเดียนส์นะครับ ก็มีการ เอ่อเปลี่ยนตารางกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่ทุกทีมเปิดฤดูกาลในวันเดียวกัน นะครับ ก็ในช่อง อี เอส พี เอ็น เองนะครับก็จะถ่ายทอดสด ดังนี้นะครับก็คู่ ที่ว่าไปแล้วนะครับก็คือนิวยอร์กที่จะเล่นกันเออตีหนึ่งห้านาทีที่นี่นะครับ แอล เอ Dodgers ไปเยือนโคโลราโดร็อกกี้ตีสี่สิบนะครับแล้วก็นิวยอร์กเมทส์เยือนวอชิงตันเนชั่นแนลส์ เอ่อทุ่มเก้าเอ่อเจ็ดโมงเก้านาทีนะครับแล้วก็ชิคาโกไวท์ซ็อกซ์ไปเยือน แอล เอ Angels สิบโมงห้านาทีนะครับเอเออใช่แล้วถูกต้องนะครับในวันที่สองเมษายน ฤดูกาลจะปิดวันที่สามตุลาคมที่นั่นสี่ตุลาคมที่นี่ครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตารางค่อยๆว่ากันไปนะครับในส่วนของเบสบอล มีนักเบสบอลที่เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้บิลลี่โคนิกิอาโลนะครับก็เป็น เออ draft คนแรกของบอสตันเรดซ็อกซ์ นะครับ ก็เสียชีวิตไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับก็ draft ของ เมเจอร์ลีกเบสบอลเนี่ยเพิ่งมามีเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็โคนิกิอาโลบอกว่าครอบครัวเขาบอกว่าเขาเสียชีวิตที่เบเวอร์ลี่แมสซาชูเซตส์นะครับโดยที่ไม่ได้ กล่าวถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ ก็เป็นผู้เล่นท้องถิ่นของ Red Sox นะครับก็เกิดที่ รีเวียนะครับห่างจากเฟนเวย์พาร์คไปไม่เกินสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เป็น draft อันดับห้าจากเอ่อโรงเรียนแซมสกอต นะครับก่อนที่จะขึ้นมาในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ก็ เอ่อคือเขาก็ต้องไปดูแลพี่ชายตัวเองด้วยโทนี่โคนิกริอาโลซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดังกว่านะครับในสมัยอยู่กับบอสตันนะครับ ก็ เอ่อ โทนี่โคนิกริอาโลเองจริงก็คือเขามีอาการบาดเจ็บก็คือ มี เอ่อคือส่วนที่เสียไปคือบริเวณตาซ้ายจากลูกขว้างของแจ็คแฮมิลตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ก็ยังพอเล่นอยู่แต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อตาแล้วเรื่องการมองเห็นก่อนที่โทนี่จะเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับตอนอายุ สี่สิบห้า ปี แล้วก็บิลลี่เนี่ยก็ดูแลในส่วนของ เอ่องานที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับพี่ชายโทนี่โคนิกิอาโร่นะครับก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปนะครับในวัย เจ็ดสิบสาม ปีก็ เอ่อเขามีภรรยาอยู่เคชานะครับที่อยู่กับเขานะครับแสดงความเสียใจด้วยครับ แล้วก็ ในส่วนของ เอ่อสมาคมประวัติศาสตร์ สมาคมวิจัยเบสบอลนะครับ Society for American Baseball Research หรือว่า SABR นะครับ ก็ออกมา ประกาศว่ากำลังทำประวัติในส่วนของการ สร้างประวัติศาสตร์ในส่วนของเมเจอร์ลีกของคนผิวดำขึ้นมาอยู่นะครับเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับซึ่งลีกต่างๆรวมกันเนี่ยประมาณเจ็ดลีกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ เอ็ม แอล บี แล้วก็นักสถิติรวมถึง Elias Sport Bureau นะครับก็กำลังเก็บสถิติกันใหม่อยู่นะครับในเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในช่วงเวลาปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง สี่แปด นั้นนะครับเพื่อ ให้ เอ่อ ในส่วนของ เบสบอลของผิวดำเนี่ยหรือว่านิโกรลีกเบสบอลนั้นมีสถานะเป็นเมเจอร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จะทำให้บางสถิตินั้นก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่ง เดี๋ยวค่อยๆมาศึกษากันทีก็นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญของ Saber นะครับในการฉลอง ห้าสิบ ปีของ Saber ในปีนี้นะครับ ก็นี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟุตบอลก็คงจะเต็มที่นะครับก็พักบอลไทยไปนิดหน่อยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะครับ